มอมแมมปะเนี่ย ใช่นะไม่ คุ้นเลยนะ เนี่ยใหญ่ไหมไม่ตกใจถ้ามอมแมมก็จะไม่ตกใจนะ นี่ตกใจนะจะเป็นเพื่อนนะเพื่อนของน้องมอมแมมนะมานี่มา เมื่อกี้ยังเดินตามอยู่เลยนะ อันนี้ก็กลัวนะไม่กล้าเข้ามานะ แต่ที่นี่เขาก็น่ารักนะ1 ก้าวเขาจะถอย2 ก้าวเสมอนะเห็นไหม นะอันนี้ก็ถือว่าเนี่ยมีข่มขู่นะแต่จริงๆก็ตัวเองก็กลัว นะขู่ไปงั้นแหละ ตัวเองไม่กล้าเข้ามาหรอกนะแต่พอเรานิ่งปุ๊บเนี่ยมาแล้วเห็นไหม แล้วอย่างนี้จะนับกลัวได้ไงอ่ะ มานี่มา มากระฟัดกระเฟียดแล้วมานี่มาเดินมานี่มาเร็วๆเดี๋ยวคอยดูนะหันหลังให้ที่เดินตามเดี๋ยวคอยดูอ่ะลองดู เฮ้ยหันหลังให้แล้วเร็ว มาเร็ว ถ้าไม่มานะปะโถ นะ แหม ใส่เลยอาณาเขตนะอาณาเขตเขาอยู่ตรงกันนะเขาเล่นน้ำอยู่ตรงนั้นเนาะ เอาเร็วมาเร็ว มาเร็วๆลองเดินไปทางวันเดินไปอาณาเขตเขามั่งดีกว่า นะเราจะตามหรือเปล่า เร็วเนี่ยเข้าอาณาเขตตัวเองแล้วเนี่ยเอา มาปะ ไม่มานะ ไม่มานะโอ้โห เสียฟอร์มเลยนะแหมสำหรับอันนี้คือเพื่อนของ มอมแมมนะมอมแมมเขาก็ยังไม่กลัวนะเจอคนบ่อยอันนี้ ก็เป็นน้องหมาตัวน้อยๆนะ ยังไม่คุ้นกับผมเท่าไหร่นะ แต่ผมก็อยู่แถวๆนี้แหละเขาก็อยู่แถวๆนี้แหละอยู่กับมอมแมมนะแต่วันนี้มอมแมมหายไปนะ ส่งเพื่อนมาแทนนะแต่สไตล์เหมือนกันนะเนี่ยตานะแต่นี่เข้าใกล้ไม่ได้นะเดี๋ยวก็ นะกระฟัดกระเฟียดอีกนะ นี่มา มานี่ดิมานี่ มานี่มา เร็วเนี่ยยืนกันนานเนี่ยคุ้นแล้วเนี่ยไม่ใช่คนแปลกหน้าแล้ว มานี่มาเร็วเร็ว ไม่เดินหนีแล้วเห็นไหม เริ่มคุ้นนะเกี่ยวเนี่ยแต่ว่าตามสภาพนะที่นี่ก็หมาจรนะก็ นะผิวพรรณหน้าตาน่ารักนะแต่ว่า ขนเขินร่วงหมดแล้วนะ อ่ะประมาณนี้สำหรับเพื่อนมอมแมม นะอันนี้ไม่รู้ตั้งชื่อว่าอะไรดีนะ น้องกับฟัดกับเฟียด <laughs> น่าจะเหมาะชื่อนี้นะมานี่มา เร็ว ถ้าเดินเดี๋ยวเขาก็วิ่งไม่เอาดีกว่านะเราไปดีกว่าเนาะ ก็ประมาณนี้กับเพื่อนมอมแมม นะ
เมียว
นี่เขามารอ นายเขานะสำหรับเพื่อนมอมแมมผมก็กะอยู่แล้วแหละนะเป็นหมาของเขานะ
เมียว
ไปวิ่งได้ไหม ไปวิ่งด้วยกันไป เอาเร็ว เอาไม่วิ่งแล้วเหรอปาโถ ไปเร็ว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  เร็ววิ่งด้วยกันไปอ่ะ เร็ววิ่งด้วยกันไปเร็ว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 โอ้โหไปไหนเนี่ย
เมียว